สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ ShinAria นะครับผมชื่อใหม่ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่า วิธีการ วิวัฒนาการของโปเกมอนที่สามารถวิวัฒนาการได้ใน ดี แอล ซี สอง นะครับผม ดี แอล ซี ของ D ดิน ดินดิโกดิสเออ ก็จะมีอยู่ ที่เห็นอยู่อ่ะ มีอยู่สองตัวนั่นก็คือ ดิวรัลดอนกับ คาจิชูนเอง ไม่ใช่ดิ คามิชู เออ โอเคสำหรับตัวแรกเนี่ย ที่ผมมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาหา คาจิชูกันก่อนนะ ก่อนที่จะเป็นคามิชูนเอง ไป งั้นไปกันเลย โดยสถานที่ที่จะพบ อ่า คาจิชูเนี่ย ได้เยอะที่สุดนั่นก็คือเป็น ป่าแอปเปิลตรง นี้นั่นเองนะครับผมถ้าเรา เดินมาจากทางด้านขวาของหมู่บ้าน ชื่อว่าหมู่บ้านอะไรวะจำชื่อไม่ได้ โอเค ก็ อยู่ป่าแอปเปิลตรงนี้นั่นแหละ เป็นสวนแอปเปิล โอเค ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่บนต้นแอปเปิลนะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราขี้เกียจหาเนี่ย ก็จะมีตัวเทล่า อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถตีมันได้ นะครับผม ซึ่งเราได้ตัวของ คาจิชูมาแล้วเนี่ย เราต้องไปหาไอเทมที่สามารถวิวัฒนาการได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นแอปเปิลที่อยู่ในตัวของแผนที่คิตาคามิเท่านั้นนะ โอเค สถานที่ที่จะไปรับ ไอเทมในการใช้วิวัฒนาการของตัวคาจิชูเนี่ย ก็จะอยู่ตรงประมาณบริเวณนี้ นะครับผม ก็คือถ้าเกิดเรา mark ตรงแผนป้ายเนี่ย ก็สามารถบินไปทางนี้ได้เลยนะ หรือไม่ก็ มาจากอ่า มอสซุยทาวน์แล้วก็เดิน เดินเข้ามาทางด้านขวาแล้วก็ ข้ามแม่น้ำมาสักหน่อยก็ จะมาถึงตรงสวนแอปเปิล อีกโซนหนึ่งนะ เป็นโซนเล็กๆ โอเค งั้นเราไปกันเลย ในเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะเห็นตรง อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ชั้นวางของที่มีแต่แอปเปิลนะครับผม ก็จะเป็น ในตัวของไซรัปแอปเปิลหรือ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลนั่นเอง ในราคา ห้าร้อยโปเกดอลลาร์ โอเค ซื้อมาเลย และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ให้ตัวของคาจิชูเนี่ยแปลงร่างเป็น คามิชู ได้นั่นเองนะครับ โอเค ไปเลย โอเค ได้มาแล้วสำหรับ ตัวของ ดิปปินหรือ คามิชู เอาละ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการวิวัฒนาการให้กลายเป็นตัวของ ร่างสุดท้ายที่เปิดเผยใน ดี แอล ซี ที่สองนะครับ มันมีชื่อว่า คามิสึโอโรจิ โดยการวิวัฒนาการของตัวคามิชูเนี่ย ก็จะมีอยู่สองแบบ นั่นก็คือ เราจะต้องไปตีกับ ตัวของสี่จตุรเทพที่มีชื่อว่าเดรตัน ที่เป็นสี่จตุรเทพท่ามังกรที่อยู่ฝั่งที่อยู่โซนของ อ่าโซนน้ำแข็ง เป็นโซนของอ่าเขาเรียกว่าอะไร โพล่า โพล่าอ่าไบโอมี่ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการ ทำ ที เอ็ม นั่นเองนะครับผมอ๋อผมลืมบอกไป ที เอ็ม ที่จะต้องใช้อ่ะนั่นก็คือถ้าดากอนเชียจะต้องให้ตัว คา คามิชูเนี่ย ได้เรียนรู้ท่าดากอนเชียก่อน แล้วก็ให้ตัวของคามิชูเนี่ยได้วิวัฒนาการไม่ใช่ได้ level up แล้วมันจะสามารถ วิวัฒนาการได้ตัวทันที โอเค ซึ่งผมได้ ทำตัววิวัฒนาการไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะ ภาพตอนที่มันวิวัฒนาการให้ก็แล้วกันนะครับผม อีกตัวหนึ่งต้องเรียนดากอนเชียใช่ไหม อ่ะเรียนแล้ว แล้วก็ level up มัน มันก็แปลงร่างแล้ว เลเวลห้าสิบแปด เอานี้ไปแล้วกัน มา แอปเปิลทอง กลายเป็นไฮด้าซะ มันชื่ออะไรนะ ไอ อาชารูดอนเนี่ย อ่า ชื่อชื่อญี่ปุ่นยังไม่มา มีท่าใหม่ไหม ฟิกเคิลบีม ท่าอะไรวะ อ๋อ แม่งเป็นท่าเสียงดวงนี่หว่า เป็นท่าเสียงดวงถ้าเกิด ดวงซวยก็ตีเบาหน่อย ดวงดีก็ตีแรง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค สำหรับอีกหนึ่งตัวที่จะสามารถวิวัฒนาการได้ใน ตัว ดี แอล ซี สอง เนี่ยนั่นก็คือตัวของ ดิวรัลดอนนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับตัวเนี้ยผมจะใช้ตัวของ คลิปในไลฟ์ที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ย ในการประกอบการอธิบายนะครับผม เรื่องของการหาไอเทมแล้วก็การวิวัฒนาการของ โปเกมอนตัวนี้นะครับผม เจ้าดิวรัลดอนเนี่ยจะวิวัฒนาการได้ จะต้องมีไอเทมที่มีชื่อว่า Metal Alloy นะครับผม โดย Metal Alloy เนี่ยจะมีอยู่ สาม วิธีที่จะหาได้นะครับผม วิธีแรกนั่นก็คือจะอยู่ใน พื้นที่ในโซนของ อ่า เทอราเรียมนี้แหละ แต่มันจะอยู่ใน อ่าถ้ำระหว่าง อ่า portal กับแคนยอน นะครับผม มันจะเป็นโพรงใหญ่ๆ ที่จะเข้าไปข้างใน ได้ มันจะเป็นถ้ำอ่าถ้ำผลึกไฟฟ้านั่นเองนะครับผม ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ นี่ปะ น่าจะ น่าจะใช่เนี่ย เอ้ย นี่ไง Metal Alloy ได้แล้ว ส่วนอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการเก็บโปเกเด็กซ์นั่นเองครับผม ถ้าเกิด เก็บโปเกเด็กซ์ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ มาหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับ ไอเทม Metal Alloy นี้ Metal Alloy ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือการที่ ไปที่ shop ของ อ่า Blueberry Academy นั่นเอง โดย shop ที่เนี่ยก็จะมี Metal Alloy ขายอยู่ แต่ต้องใช้ บี พี ในการซื้อนะ ไม่งั้นจะซื้อไม่ได้ และราคาแพงด้วย นี่ไง โอ้โห ราคามันสูงจังวะ โอเค ไปทำภารกิจก่อนแล้วกัน สามร้อย เจอแล้ว โอเค ถือว่าเราเจอแล้วนะ ถ้าเกิดเรา มี Metal Alloy แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะวิวัฒนาการให้ดิวรันดอนเนี่ย ให้กลายเป็นตัวของบูริตูรัสได้นั่นเองนะครับ แปลงร่างซะ ดิวรันดอน มีอบิใหม่ปะวะ ทำไมรู้สึกว่ามัน จำเหมือนเคยจำได้ว่ามันมี stamina มี stamina มี Electro Shot แต่มัน มันไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยแหละ ประเด็น อ่ะ เอา Hyper Beam ออกแล้วกัน เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้สำหรับการวิวัฒนาการของเจ้า ดิวรัลดอนกับคามิชูนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม